การอ่านโคลงสี่สุภาพ เรื่องโคลงโลกนิติ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร นาคีมีพิษเพียง สุริโย เลื่อยบ่ทำเดโชแช่มชา พิษน้อยยิ่งโยโซ แมลงป่อง ชูแต่หางเองอา อวดอ้างฤทธี ห้ามเพลิงไว้ อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องใส ห้ามอายุให้หัน คืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา พระสมุทรสุดลึกล้น คนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมา อย่างได้ เขาสูงอาจวัดว่า กำหนด จิตมนุษย์นิสัย อยากแท้ยังถึง รักกันอยู่ขอบฟ้า เขาเขียว เสมออยู่หอแห่งเดียว รวมห้อง ช่างกันบ่แลเลี้ยว ตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้า มาป้อง ป่าไม้ มาบัง 7 วันเว้นดีซ้อม ดนตรี อักขระ5 วันนี้เนิ่นช้า 3 วันจากนารี เป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้า อับเศร้า สีมอง ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดข้าควรเมืองนับ ยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจากเบียนบ่ได้ เร่งรู้ เรียนเอา คุณแม่นาหนักเพียง พระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พางสิครา เมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู่สาคร เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแนงนี้ หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนเชีย ว่าอาจ หายากฝากผีไข่ ยากแท้จากหา อ่อนหวานมานมิตรล้น เหลือหลาย หยาบบ่มีเกลอไกร เกลื่อนไกล ดุจดวงสสิชัยดาวดาดประดับนา สุริยะส่องดาราไร เพื่อร้อน แรงแสง